โคตรวิ่งโคตรซิ่งไม่รู้จริงๆ อยู่นิ่งไม่ได้ โคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรแซดโคตรจะเมาจัดเดินใส่อย่างแอดดีเจเปิดเพลงตื้อตื้อแต่แต่ไฟปึ๊บปั๊บวูบวับแวบแวบเฮ้ยเอาเรื่องกูตาแดงแป๊ดใส่แว่นดำชูมือพร้อมแดนไล่จะขมับ
สวัสดีครับผมพันกันด้วยครับผมครับ ก็ทีนี้ก็มาถ่ายคลิปกันนะครับผม ครับผม ทีนี้ก็มาถ่ายของไม่เองเลยครับผม ไม่รู้ทำยังไงแล้ว <laughs> ไม่รู้ทำยังไงแล้ว ครับผม ก็ถ่ายคลิปของหน้ามีฟ้าครับผม นะครับผม ของงานของโน้นนะครับผม อ่ะ
สบายดีหรือเปล่า ข่าวคราวไม่เคยรู้
ตั้งแต่เขาโรงเรียนออกไปคนก็สวยอะ คนโรงเรียนอะ โอ้โห มันไหลไปอะ ตรงนั้นเราเก็บไว้ เก็บไว้กินใช่ไหม นี่ครับท่านผู้ชม สียังสวยอะ คนโรงเรียนอะ ครั้งนี้ผมถ่ายยาเอาไว้เหรอ สียังสวยอะ คนโรงเรียนอะ ครั้งนี้ผมถ่ายยาเอาไว้เหรอ สียังสวยอย่างเนี้ย ว่าสียังแบบนี้เอง นี่ครับ สียังสวยอะเนี่ยท่านผู้ชม สวยอะ ไงเขารู้ไงท่านผู้ชม นี่ครับ นี่ มันมืดมากเลยอะ นี่ครับผม นี่ครับ แล้วก็มีคนแบบว่าลูกทุเรียนแล้วก็ยังไม่สุก ไม่สุกด้วยครับผม ทำไมอย่างสวยอะ ตั้งแต่ตัดลูกทุเรียนออกไปครับผม ต้นนั้นขายแล้วครับผม ลูกทุเรียน ถ้าใครอยากจะซื้อทุเรียนติดต่อได้เลยครับ
กวนตีน
ผมกินข้าวเขายังอะผม
แล้ว นี่ผมภาพปล่อยไป
ผมไม่เคยเห็นเลยฮะ
ยากกว่าเยอะ
เยอะมากเลยอะ ตอนที่ผมมันสุกแล้วก็ชิมถึงความธรรมชาตินะ ชิมถึงธรรมชาตินะ ขนาดเนี้ย ใช่ ใช่ ทำไงถึงว่าไม่ชิมอีกต่อไปอะ ครับผม <laughs> ไม่มีด้วยอะ ไม่มียาตัวช่วยด้วย ถ้าไม่อยากชิมอีกต่อไปอะ ครับผม นี่ห้อยนะ ประมาณนี้ครับผม มายาก็มีอะไรคนเขายังแรงสวยกันหน่อยอยู่ เพราะมันแรงเงามากเลย เมื่อคาหลอดสียังไงก็ไว้ที่มันแบบว่า หน่วยคนเขายังตายหน่อยนะท่านผู้ชม <laughs> แต่ถึงว่าไม่ตายนะ คนเขายังอ่ะ ใครเห็นในคลิปว่าคนเขายังตายอ่ะ <laughs> เป็นแบบนี้เอง เนี่ย มันเป็นแบบนี้เอง ท่านผู้ชม ทุกคนมาดูคลิปที่ไหนเห็นคนเขายังตายว่าโอ้โห คนเขายังตายอ่ะ ตอนนั้นเห็นเช่นแบบว่า เห็นเช่นใบอย่างใบไม้อะ นั้นพอยังพิมพ์ ตอนนั้นเห็นคนหน้าร้อนนะทุกคน แต่พอยังเห็นคนหน้าฝนแล้ว ท่านผู้ชม แต่ยังไม่ชัดเจนอย่างนี้แหละท่านผู้ชม มวยช่อนก็อ่านไม่ค่อยชัดนะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมก็ หลังจากที่ใช้ผมไม่อยู่ฝนแล้ว ฮะ อ๋อ ทางง่วงโง่นะท่านผู้ชมเนี่ย ยังเห็นที่ไว้ตรงนี้แล้ว <laughs> แม่ผมเริ่มไม่ถ่ายคลิปนะ เดี๋ยวพี่ตรงนี้เลย <laughs> ท่านผู้ชม พอเห็นประมาณนี้นะ แบบนี้ครับท่านผู้ชม เนี่ยสวยเท่มาก <laughs> โอเคครับผม คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมครับ นะครับ เชียงใหม่ ที่มา ค่อยเชียงใหม่ครับผม แต่ที่วันที่ 5 เชียงเกมแล้ว แล้วผมก็อย่าลืมติดตามด้วยครับ อย่าลืมกดซับสไครบ์ให้ด้วยครับ ที่ไม่ว่าผมจะทำอะไรครับผมก็ติดตามมาด้วยนะครับผม ถ้าใครอยากจะติดต่อครับ ซื้อทุเรียนก็ติดต่อที่ผมได้เลย <laughs> ท่านผม ผมโอเคครับ สวัสดีครับ